จุลวงศ์ครับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีครับ comeback กลับมาอีกครั้งหนึ่งฮะ รองคู่เอกของรายการศึกสอสมหมายวันจันทร์ที่ 17 ธันวาคม 2561 ยอด 842,760 บาทนะครับชาวต่างชาติ 289 คน คนไทยนี่ 747 คนครับ 127 ปอนด์เท่ากันนะครับซุปเปอร์แบล็กนี่แหมต้องบอกว่าฟอร์มดีมาเลยนะครับ3ไฟต์หลังชนะฤทธิเดชโรงเรียนกีฬาโคราชชนะน้องยก3ลายเสืออบตนนทองแล้วก็ชนะฤทธิเดชโรงเรียนกีฬาโคราชอีกครั้งหนึ่งซึ่งตอนนี้ไปใช้สีเสื้อเชฟบุญธรรมแล้วนะครับ เอาละครับเดินเตะขวาครับ คมเกียรติทองมโนธรรมรักษานะครับความเก่าอยู่ที่เขาครับ แต่ว่าขึ้นมานี่เซียนมวยมองว่าซุปเปอร์แบล็กได้เปรียบนะครับในเรื่องของความสด เดินสาดแข้งขวาครับคมเกียรติเด็กอุบลนะครับคมเกียรติทองมโนธรรมรักษาเนี่ย ก็แพ้3ไฟต์หลังนี่แพ้รวดเลยนะครับแพ้นาวาเอก2ไฟต์ติดแล้วก็มาแพ้นอกยก4ฤทธิเดชครับ เตะขวาไปแตกแล้วด้วยครับคมเกียรติครับเจอแข้งซ้ายของซุปเปอร์แบล็ก มีอัดฉีด 100,000 บาทนะครับ จากทนายเคล็อก2ครับ คมเกียรติ ถีบซ้ายครับนี่ครับ แตกด้านซ้ายครับเปลือกตาด้านซ้าย ถีบไปครับซุปเปอร์แบล็ก เตะขวาครับ เตะขวาไปครับบวกหมัดขวา โอ้แกนิ่งครับทางด้านของเจ้าซุปเปอร์แบล็ก แข้งซ้ายของคมเกียรติสายโต้ไปเกี่ยวแล้วต่อยหมัดขวา คือจะไปนิ่งมากก็ไม่ได้นะครับ มันต้องโต้ครับ คมเกียรติก็ แหมมันเลือดมันไหลนะครับ มีปัญหาหน่อยๆครับหมดยกที่3ครับ ยังสู้อยู่ครับ เนี่ยครับพอหมดยกนี้ครับมีอัดฉีดมาเลยครับ 100,000 บาทครับเอาไปครับถ้าเกิด เอาชนะทางด้านของซุปเปอร์แบล็กได้ครับสถานการณ์นี่คมเกียรติเป็นรองครับ แข้งขวาครับ ซ้ายไม่โดน ถีบซ้ายเตะขวาตามเจอแข้งขวาของซุปเปอร์แบล็กเกี่ยวแล้วคืนด้วยขวาครับ เตะแม่เตะซ้ายไปปลายเท้าคมเกียรติโต้ขวาไม่โดนครับ พยายามสร้างจังหวะนะครับ ศอกขวาของซุปเปอร์แบล็กคมเกียรติตีครับตีเข่าขวาครับตีเข่าซ้าย ตีขวาตีขวาเข้าไปครับเหน็บเข้าไปครับ ถีบขวาครับคมเกียรติ ซุปเปอร์แบล็ค โดนต่อยลิ้นปี่ฮะเตะขวามาครับคมเกียรติครับ เตะขวามาครับเดินไปโดนแข้งนะครับซุปเปอร์แบล็คตอนนี้ แกนิ่งมากครับอ้าวเนี่ยครับ โดนนะครับไม่ใช่ไม่โดนครับ เจาะยางครับเจาะยางครับ ฮุกซ้ายครับ โอ้นี่เป็นพ่อบุญรับเลยนะครับพยายามจะสับศอกขวาครับ ถีบไว้ครับ เข้ามารวบตีเข่าซ้ายครับ ตีขวาครับเกิดอะไรขึ้นครับกับซุปเปอร์แบล็ค ถีบครับ โอ้แกชกมวยซึมๆนะครับ โอ้ชกมวยแบบไม่รู้หนาวไม่รู้ร้อนฮะ พยายามจะสับศอกครับซุปเปอร์แบล็ค คมเกียรติเด้งตีขวา โอ้นี่รับอาวุธมาเป็นนาทีแล้วนะครับ เจาะยางครับอาโต้ขึ้นไม่ได้ครับนี่มีอาการเจ็บแน่นอนแหละครับออกทรงนี้ครับซุปเปอร์แบล็ค เพราะว่าหันรีหันขวางนะครับเนี่ยครับ โดนเจาะยางนี่ทำท่าไปไม่เป็นครับ เตะขาครับเน้นไปที่ขานะครับ คมเกียรติโอ้โห นี่ครับคือของมันเจ็บกันได้ของมันโดนกันได้ครับอย่ารับเยอะครับนักมวยครับ คือถ้าเกิดรับบางทีมันโดนจุดที่ตัวเองมันโชคร้ายนะครับ ไม่ได้เกรงบ้างอะไรบ้างนะฮะแต่ตอนนี้นี่ซุปเปอร์แบล็คดูเหมือนยอมไปเลยครับ โอ้โห ต่อท่านต่อนี่ตายเกลื่อนเลยนะครับแบบนี้ โอ้กลายเป็นคมเกียรติมาโชว์เหนือเลยครับ เตะขวาครับเตะให้รู้จักครับ สับศอกขวาไม่โดนครับ ก็มองกันคงจะมองกันว่าแบบแพ้น็อกฤทธิเดชมาด้วยนะครับ คมเกียรติส่วนทางด้านของเจ้าซุปเปอร์แบล็กนี่ชนะฤทธิเดชมาครับ เอาละครับ ต้องฮึดหน่อยแล้วครับยกที่5ยกสุดท้ายเอาสับศอกซ้ายครับ ต้องฮึดหน่อยแล้วครับอาจจะสับศอก คมเกียรติก็เหนียวไว้ โอ้ไปคือไปยืนเหมือนยอมนะครับถีบสูงเลยครับ ล้มลงไปครับยังมีโอกาสนะครับเล่นไม่ได้เหมือนกันนะครับคมเกียรติแม่จะสลับกันเล่นไม่ได้นะฮะ เตะขวาครับคมเกียรติครับ ตีเข่าไป ตีเข่าซ้ายคมเกียรตินี่ยกนี้ยังไม่ได้ทำอะไรเหมือนกันนะครับ ละต้องเตะบ้างครับต้องเตะต้องโต้หน่อยครับ ตีเข่าซ้าย เตะขวาครับนี่ครับต้องเตะครับ เตะขวาครับไม่เตะได้ยังไงครับ ก็พยายามจะเร่งนะครับซุปเปอร์แบล็ค โอ้แต่แกทื่อๆซึมๆนะครับน่าจะมีอาการบาดเจ็บ เตะขวาครับ เตะให้รู้จักเลยครับ โอ้โหคมเกียรตินี่มวยเข่าครับ วันนี้เตะทางด้านของซุปเปอร์แบล็กนี่อยู่เลยครับ พยายามขึ้นมาครับสับศอกขวา แล้วก็ยอมไปเลยครับหมดยกที่5ยกสุดท้ายครับ แต่ก็ทุกคนนะฮะจะมีสปิริตครับจะเดินเข้าไป เนี่ยครับหาพี่เลี้ยงอีกฝั่งหนึ่ง แม้ว่าจะเดินแทบจะไม่ไหวแล้วก็ตามนะครับเนี่ยครับสปิริตของนักมวยครับ ก็คือเหมือนไปขอโทษขอโพยซึ่งกันและกันนะครับ คมเกียรติทอมโนธรรมรักษานะครับ คว้าอัดฉีด 100,000 บาทครับ ชนะคะแนนซุปเปอร์แบล็กสจ.ต้อยแปดริ้ว